ตรงนี้พี่เจออะไรบ้างครับพี่
เคยเจองูเหลือมอยู่ตรงหน้าประตูนี่เลยนะครับ
ตอนนี้นะครับ อาจารย์มนตรีนะครับก็ พาเราแวะมาที่ถ้ำแห่งหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้ำที่แห่งนี้ อาจารย์เคยพบกับงูชนิดหนึ่งนะครับที่เป็น งูประจำถ้ำเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ แล้วเวลานี้ก็จะเป็นเวลาที่ค้างคาวเริ่มบินวนในถ้ำแล้วงูชนิดนี้ก็จะมา ออกจับค้างคาวกินเป็นอาหาร
ก็ถ้าเราโชคดีเราอาจจะได้เห็นภาพงามๆแบบนี้ครับ ไป
ครับ
ตอนนี้นะครับเราเดินเข้ามาแป๊บเดียวนะครับยังไม่ทันถึงไหนนะครับก็พบกับงูเหลือมนะครับซึ่ง กำลังนอนนะครับรอที่จะกินค้างคาวซึ่งงูเหลือมเป็นงูที่เป็นเพื่อนซีเรามากนะครับพบแทบทุกตอนนะครับเนื่องจากมันกระจายทั่วประเทศเลย
ใช่ครับ
แล้วก็มีปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะครับก็เป็นไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่เราจะพบงูเหลือมในสถานที่แห่งนี้ และอาหารหลักบริเวณนี้
ก็คือสัตว์เลือดอุ่น หลายหลายๆอย่างครับก็จะมีค้างคาว มีลิง
อ๋อมีลิงด้วย
ครับแล้วก็อาจจะมีสุนัขและแมวของพื้นที่รอบรอบแห่งนี้ด้วย
ครับผม
ตลอดจนสัตว์เลี้ยงอื่นๆหมูเห็ดเป็ดไก่ ครับ
ฮะก็นะครับก็นี่ก็คือเป็นวิถีชีวิตของมันนะครับเป็นการดำเนินชีวิตปกติของงูพวกนี้นะครับเราจึงไม่แปลกใจที่เราพบได้แทบทุกที่บนบกในน้ำในถ้ำบนเขาเจอได้หมดเลยนะครับเพราะว่างูเหลือมเป็นงูที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับในการกระจายตัวและอยู่ได้แทบทุกพื้นที่เลย แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราคงจะต้องไม่รบกวนเขา
เราจะต้องไปหาเพื่อนหลักของเราก่อน
ครับ
แต่เราจะรบกวน เราจำเป็นต้องเดินผ่านเขาเราก็รบกวนเขาให้น้อยที่สุดเพื่อให้เขานอนอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ เป้าหมายของอาจารย์มนตรีนะครับไม่ใช่งูเหลือมนะครับแต่เป็นงูประจำถ้ำ
ครับ
ที่ วิถีชีวิตการดำเนินชีวิตส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในถ้ำแทบไม่ออกไปข้างนอกเลย
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวเราจะหลบๆนะครับเจ้างูเหลือมสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องค่อยๆเดินผ่านเข้าไปนะครับเพราะว่าอาจารย์มนตรีบอกว่าจุดที่จะไปพบงูถ้ำอยู่ข้างใน แต่มาเราต้องค่อยๆเดินผ่านเขานะครับต้องระวังนิดนึงนะครับ นี่ครับ ครับ อย่าไปสนใจนะครับ
ใต้นี้ก็เคยเจอเหมือนกัน
เจอเคยเจออะไรพี่ตรงนี้
เคยเจองูประจำถ้ำที่เรากำลังตามหากันนะครับ
เฮ้ยคราบเดี๋ยวพี่ มาดูให้เรียบร้อยกันนะครับเพื่อความปลอดภัย เชื้อ นี่จะใช่ คราบของสิ่งที่เราตามหาไหม
ไม่ผิดตัวครับ
ไม่ผิดตัวนะครับ
เป็นคราบของ
งูถ้ำนิดนึง
งูประจำถ้ำ
<laughs> นะครับ งูถ้ำที่เรากล่าวถึงเนี่ยเป็นงูที่ การดำรงชีวิตนะครับจะแทบไม่ออกจากถ้ำเลยถ้าไม่จำเป็น แล้วก็จะอาศัยอยู่ตามหลืบหินพวกนี้ครับ และช่วงนี้อย่างที่อาจารย์มนตรีว่านะครับก็คือ จะเป็นช่วงเวลาที่หากินดังนั้นในการที่เราจะเดินไปก็ต้องค่อยๆนะครับแล้วก็ไม่ ทำอะไรที่เป็นการรบกวนเขามาก เราก็อาจจะโชคดีได้พบเขา ระวัง โอ้ นะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับ โอเคครับนี่เรามารบกวนเขานะครับก็เลยเตือนว่าอย่ามายุ่งขอโทษขอโทษ
ขอโทษ
<laughs> นะครับ โอเคครับเราจะไม่ไปใกล้เขามากกว่านี้แล้วกันครับ
แสดงว่าถ้าเราเดินผ่านเขาก็แน่นอนใช่ไหมครับ
ว่าเขาจะงับขาเราแน่หรือไม่งับตรงไหนสักที่แหละ โอเคครับเราจะนิ่งๆนะครับดู โอเค
โอเคเขาเปลี่ยนใจจากเราแล้วนะครับ
เขาก็จะไปรอกินค้างคาวอีกนะครับตอนนี้เราต้องใช้ไฟที่ไม่แรงมากนะครับ
เพื่อให้ค้างคาวลองบินมา
นะครับไม่ไปรบกวนเขามาก
หลังจากเราเฝ้ารอมันมาสักพักใหญ่ๆ
ก็จับค้างคาวกินแล้ว
ในที่สุดงูเหลือมตัวนี้ก็ประสบความสำเร็จในการ
จับค้างคาวกิน
กินอาหารแล้ว
นะครับเราต้องอยู่กับ ขี้ค้างคาวที่ หล่นมาตลอดเวลาใส่พวกเรานะครับ เพื่อแลกกับภาพนี้ ต้อง โอเคมาทางนี้เลยครับ มันเลย นู่นครับ
อันนี้ที่เราเห็นเขายืดคอมาเนี่ยเขาจะรอจับค้างคาวที่บินผ่านช่องข้างล่างนะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้เนื่องจากแสงรบกวนเนี่ยเขาเลย มีการ หดคอ
พยายามหนี
เพื่อหลบแสง เอาไฟหลบก่อนได้ไหม
เอาไฟหลบก่อนครับเอาไฟหลบ อะไรละ นี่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  นี่นี่ที่พื้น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 ครับที่พื้น
ต้องจับแล้วล่ะ
และที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นงูที่เป็นเจ้าของถ้ำ ที่กินค้างคาวไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย เห็นไหม
ไม่แน่ใจครับอาจจะไม่ใช่
ไม่ใช่นะฮะ งูชนิดนี้นะครับ ชื่อจริงๆเขาชื่อว่า
งูกาบหมากหางนิล
ครับ
หรืองูทางมะพร้าวถ้ำนะครับ
นี่
งูชนิดนี้ลักษณะเด่นของเขาเนี่ยคือ ตัวเขาจะเป็นสีขาวมาจนประมาณครึ่งตัว ก็พอส่วนหลังปุ๊บเนี่ยก็เริ่มสีเข้มขึ้นเป็นสีดำจนเป็นที่มาของคำว่า งูกาบหมากหางนิล แต่ก็ ตรงที่หางเขาดำๆเนี่ยพอบนหลังเขาจะเป็นเส้นสีขาวๆนะครับ
อือฮึ ตัวนี้เป็นลักษณะของแบบทางใต้
ใช่ครับ
คืองูชนิดนี้นะครับจะ ถูกขนานนามนะครับหลายชื่อนะครับ งูใบ้มั่งนะครับงูถ้ำมั่งนะครับ บางที่นะครับเขาก็ เชื่อว่าเป็นงูเจ้านะครับที่คอยปกปักอารักษาสมบัติในถ้ำ ซึ่งความจริงแล้วเขารักษาค้างคาวไว้หรือเปล่า
เขารักษาสมดุลธรรมชาติ
สมดุลธรรมชาตินะครับ
ครับ ช่วยกำจัดหนูช่วยควบคุมประชากรค้างคาว เพื่อไม่ให้มีค้างคาวที่ไม่สบายได้มีโอกาส แพร่เชื้อโรคติดต่อกับประชากรค้างคาวในถ้ำได้นะครับ
ก็คือหางนิลนะครับก็มาจากลักษณะหาง นะครับ จากลักษณะหางถ้าเกิดคุณสังเกตคุณจะเห็นว่า หางมีลักษณะเป็นสีดำ นะครับ ก็คือที่มาของคำว่าหางนิล ด้วยลักษณะลำตัวที่เป็นสีขาวนะครับ จริงๆก็ไม่ขาวสักทีเดียวเป็นเทาๆนะฮะ
ออกครีมครีมเทาๆแต่จริงๆสีเนี้ยมันผันแปร
ครีมๆเทาๆ
ของแต่ละประชากรด้วยนะครับ
แต่ละภาคเนี่ยนะครับ
ครับเพราะถ้าเกิดทาง จังหวัดชุมพรตรงนี้
ครับ
สีเขาจะออกเป็นอมเทานิดนึงตรงช่วงคอแต่ถ้าเกิด เป็นแถว จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช ช่วงคอเขาจะออกเป็นสีส้มๆก็เป็นความผันแปรของสี
อืมครับผม ครับ อาหารหลักก็คือค้างคาว
อาหารหลักคือค้างคาวเพราะเราจะเห็นว่าในถ้ำเนี่ยเรามีค้างคาวมากมายซึ่งเป็นอาหารของเขาเขาจะเลือกกิน เหมือนว่าเขาไปช้อปปิ้งได้เลยเขาอยากกินตอนไหนก็ได้แต่เวลาหลักของเขาก็คือเวลาที่ค้างคาวเริ่มบินวนในถ้ำนะครับ
ครับ เจ้าตัวนี้ก็คือเป็นงูไม่มีพิษนะครับ
ครับ
ผมถึงจับในลักษณะนี้แล้วก็ในการจับนะครับเราก็จะพยายามให้ความเคารพนะครับก็คือไม่ไปทำอะไรให้รุนแรงนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราไปรุนแรงเขามากเขาก็อาจจะกัดเราได้นะครับตรงนี้ผมก็คือให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับเขาก็ไม่ อยากที่จะทำอันตรายเรา
อ๋อแล้วก็จริงๆมีความสามารถพิเศษของงูกาบหางนิล
ครับ
ที่เราเห็นผนังถ้ำแบบเนี้ย ขรุขระขรุขระสูงสูงเนี่ยมันสามารถเลื้อยไต่ไปได้เรื่อยๆได้ โดยไม่ตก
โดยไม่ตกใช่ไหมครับ
ครับแต่ถ้าเขาจังหวะเขาเลื้อยอยู่แล้วจับอยู่โอเคอาจจะตกได้แต่ถ้าเขาตั้งใจเลื้อยแล้วเขาจะไม่ตกเลย
ครับ
เพราะว่าเขาสามารถ ปรับเกล็ดท้องของเขา
อือฮึ
รบกวนจับ
ได้ครับ
<coughs> ปรับเกล็ดท้องของเขานะครับซึ่งสามารถพับได้ จะมีรอยพับจางๆ เข้ามาแทรกตามซอกหินเล็กๆในการค่อยๆไต่เลื้อยไต่ขึ้นไปช้าๆได้
อืม ก็คือเป็นกลไกพิเศษที่ธรรมชาติได้สร้างไว้สำหรับการดำรงชีวิตในนี้เลย
ใช่ครับ
เท่มากเลยนะครับแล้วก็สวยมากด้วย แต่นี่ครับนี่คือหลักฐานของชื่อเลยนี่คือหางนิลหางนิลนี่คือดำนะครับนี่คือกาบหมากหางนิลกาบหมากหางดำเนี่ยนะครับ เป็นงูที่ น่ารักมากนะครับไม่ก้าวร้าว
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมว่าเราคงจะรบกวนเวลาอาหารเจ้านี่พอสมควรแล้วนะครับเราจะปล่อยนะ ดูลักษณะนะดูความสามารถของเขาแล้วกันนะครับ ในการเลื้อยนะครับ คือมันเยี่ยมอ่ะผมรู้สึกว่าในการเลื้อย นี่คือผู้ที่มีความชำนาญ ในพื้นที่ตรงนี้เป็นนักไต่ถ้ำฮะไต่ถ้ำไต่ผา ที่ไม่มีแขนไม่มีขา ก็เป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างสุดยอด นะครับกับการเห็นสรรพชีวิตในถ้ำนะครับแล้วก็ งูหลายชนิดและบางชนิดก็มีปริมาณที่เรียกได้ว่ามหาศาลเลย นะครับคือสิ่งที่คุณเห็นนะครับมันไม่ได้พบได้ทุกถ้ำนะครับต้องเป็นถ้ำที่มีความสมบูรณ์จริงๆความตื่นเต้นความหวาดเสียวความน่ากลัวแท้จริงแล้วก็คือเรื่องราวของชีวิตของสิ่งเหล่านี้นะครับ นี่คือประสบการณ์ที่ค่อนข้างประทับใจมากๆกับมิติอันลึกลับเช่นนี้นะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์มนตรีมากที่พาเรา เข้าพบกับ
ครับ
ประสบการณ์ดีๆเช่นนี้นะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า ผมไปกันครับ